กับเช่นเคยในช่วงแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สุราษฎร์ธานีหรือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนับเป็นอีกหนึ่งทริปที่เที่ยวง่าย ถึงเที่ยวคนเดียวมันก็จะเหงาไปบ้าง แต่สถานที่ท่องเที่ยว ผู้คนความคึกคื้นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะทำให้เราหายเหงาได้อย่างแน่นอน ถ้าใครมีเวลาเที่ยวแต่ไม่มีไม่มีใครมาด้วยอยากแนะนำให้ลองเปิดประสบการณ์ เที่ยวคนเดียวดูบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับ และเราอาจจะได้ไปเจอมิตรภาพดีๆระหว่างการเดินทางอีกด้วย และถ้าใครชอบ plan ลุยเดี่ยว แต่อยากไปเที่ยวเป็นคู่เป็นแก๊ง ก็ plan นี้ไปเที่ยวได้เหมือนกันนะครับ plan ไว้ก่อนจองไว้ก่อนก็ได้ สถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ต้องไปโดนให้ได้ นะครับ ช่วงนี้อยู่ในบ้านรักษาสุขภาพกันก่อนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมเกาะเชี่ยวหลานหรือ Frog Island เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หก สี่ สี่ นะครับสำหรับวันนี้ในช่วงแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมด้วยผมสวัสดีครับ